จริงๆไม่ได้เตรียม speech อะไรมามากเพราะว่าตกใจไม่รู้ว่าตัวเองจะได้รับรางวัลนี้
ผม ผมไม่คิดว่าจะได้นะครับแล้วก็ก็เมื่อกี้ก็มัวแต่คุยกับไอ้เจฟครับ
โอ้โห
คุณ เจฟซาเตอร์ที่มาร้องเพลงนี้ด้วยนะครับ
ยินดี
ขอบคุณงาน Nine Entertain Award สองพันยี่สิบห้า นะครับ รางวัล
โอเคเลยค่ะ
ศิลปินเดี่ยวแห่งปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ
งานของเรามีแค่เราเท่านั้นที่ทำได้ครับผมขอบคุณครับผมเจฟซาเตอร์ครับ
ผู้ควรมากค่ะเพลงแห่งปีเจฟซาเตอร์เดี๋ยวน้องเจฟอยู่รอกลางเวทีก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ขอเชิญนะคะ
งานของเรานะครับบางทีก็ให้เพื่อนทำบ้างเพราะบางทีเพื่อนเก่งกว่าเรานะครับขอบคุณครับ
คุณเจฟอยู่ไหนคะข้างกันเลย